นะครับช่วงนี้ก็นะครับขออนุญาตนะครับจัดริ้วขบวนนะครับให้ออกมาสวยงาม นะครับเพราะเป็นความร่วมมือนะครับสองหน่วยงานนะครับสององค์กรด้วยกันนะครับโครงการนะครับบริษัทจังหวัดสุรินทร์แล้วก็โครงการลูกของช้างนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับในการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผม นะเป็นกิจกรรมนะครับ พาเหรดช้างนะครับประเลดตรุษจีนช้างนะครับปี 2567 นะครับเมื่อกี้ก็นะครับนักท่องเที่ยวได้ชมการแสดงของช้างผ่านไปนะครับนี่ก็ถือว่าจะเป็น
วิวสวยมากเลยค่ะ
นะฮะขบวน นะครับเป็นขบวนพาเหรดช้างในการแต่งชุดสวยงามนะครับชุดแฟนซีนามในโทนสีแดงนะครับเป็นสีมงคลนะครับผม
ค่ะโคชอาณาจักรแล้วก็โคชศึกษานะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ชิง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 
ตอนนี้นะครับ หน้าตาของต่างชาติก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเห็นช้างรวมตัวกันเยอะๆแล้วก็มาในโทนสีที่แต่งองค์ทรงเครื่องสวยงามแบบนี้นะครับผม นะครับเป็นภาพที่นะครับสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนเยี่ยมชมโครงการในวันนี้นะครับผม
ฮ้อนเนาะ
นะครับสองหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมมือกันนะครับโครงการพุทธจักรจังหวัดสุรินทร์และก็โครงการลูกของช้างนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะแม่เปิ้ลสวยงามมากเลยค่ะ วิวสวยๆนะคะ สีแดงสีนำโชคนำชัยนะคะ ปังๆทุกท่านอีกรอบค่ะ
โอเคครับผมนะครับมาขบวนครับพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับผมนะฮะขบวนพร้อมเริ่มได้เลยครับ
ข้างหลังด้วยเงียบกันเด้ออย่าถอยตัด ถ้าอยากถอย ถ้าอยากแล้วถอยตามมือ ยังไง
นะครับขบวนพาเหรดช้างนะครับขบวนพาเหรดตรุษจีนช้างเริ่มแล้วครับ นักท่องเที่ยวนะครับอยากจะถ่ายรูปคู่กับขบวนนะครับเชิญได้เลยนะครับนี่ก็
อาตีเราอยู่ตรงนี้
ท่านที่อยู่ใต้ร่มไม้ใจคาต่างๆนะครับออกมาดูริ้วขบวนกันได้ครับผมนะขบวนพาเหรดตรุษจีนช้างนะครับปี
นี่ อาตีน้อยอาตีน้อย
2567 ครับ
เบรกเบรกเบรก
เริ่มแล้วนะครับขบวนนะครับพาเหรดตรุษจีนช้างนะครับ ในความร่วมมือของนะครับสองโครงการด้วยกันนะครับ
สีแดงเฮงๆรวยๆปังๆ สวยมากเลยนะคะแม่ มีโดมพร้อมค่ะนี่ วันนี้ตื่นเลย โอ้ยเบรกเบรก คุณแช่คุณแช่ คุณแช่คุณแช่มาสันนะโม เดี๋ยวยายเต้นเอามาอยู่ไหน
คุณปรีชาพล ผู้จัดการกรมจราจรจังหวัดสุรินทร์พร้อมทีมงานนะครับและโครงการโลกของช้างโดยท่านรองสิริศักดิ์ร่วมพัฒนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
สองฝั่งทางนะคะนี่
ท่านผู้อำนวยการ เชิดทรเดินกุลท่านผู้อำนวยการสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์พร้อมทีมงาน ในขบวนช้างแฟนซีตรุษจีนนะครับจะไปสิ้นสุดหยุดลงตรงหน้า
ตุ้งเช่ตุ้งเช่
พรมสีเขียวนะครับ แล้วก็จะได้ทำพิธีมอบถุงส้มมงคลอวยพรตรุษจีนมอบอั่งเปา อวยพรตรุษจีนแล้วก็จะได้ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกกับช้างสองเพลงแล้วก็ถ่ายรูปตามอัธยาศัยนะครับ
นะครับช้างมาถึงแล้วก็กระจายกันเลยครับผมนะครับกระจายกันเลยนะครับ นะครับหันออกข้างนะครับไปหาน้ำ ครับผมนะนี่ก็ถือว่าเป็นนะครับขบวนพาเหรดช้างนะครับ รถเธอมาโซนด้านหน้าอีก
เราแอคชั่นมึง โอ้มีแต่สาวลุกแล้ว สุดรอสุดรอ ไม่ หิวอยู่หิวอยู่ว่าสัน
กับขบวนแสงสีช้าง ตรุษจีน ด้วยความร่วมมือของโครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์ โดยเป็นโครงการโลกของช้าง
ยกมือขึ้นเอาโชคนะพี่หยัง
และโครงการคชอาณาจักรตัวแทนชาวช้างทั้งหมดขออำนวยพรให้ท่านและครอบครัว จงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ไปอ่านพี่ยาม
การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่ง การค้ารุ่งเรืองซินเจียอยู่อีสุนิวัฒชายบรรเลงตุ้งแช่
เช่อาตุ้งเช่มันอยู่กับพี่ยาม
ถ่ายรูปด้วยกันนะครับเอาช้างส่งเสียงหน่อย ถ่ายรูปร่วมกัน บรรเลงไปเลยตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่รุ่งเรือง
รวย รุ่งเรืองร่ำรวย
ครับ ครับผม ครับ จากนั้นตัวแทนรับถุงส้มจากท่านผู้บริหารด้วยนะครับ แล้วก็ผู้บริหารจะมอบอั่งเปาให้กับช้างยื่นที่งวงก่อนนะครับ นะครับผม ป้ายยังอยู่ข้างนะ ป้ายอยู่ข้างครับ อ้าว ไหนผู้ที่เตรียมอั่งเปา มอบให้ที่งวงช้างก่อนเลยครับ นะ โอ้โห พอเสร็จปุ๊บแดดออก เป็นนิมิตหมายที่เป็นมงคลยิ่งกับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนและพี่น้องชาวช้างนะครับ นะครับ ครับ ก็ตัวแทนผู้รับมอบอั่งเปาแทนช้างนะครับ ทั้งสองโครงการขอเชิญนะครับ ขอเชิญจากโครงการคชอาณาจักรหนึ่งท่านนะครับพี่นะครับ แล้วจากโครงการโลกของช้างหนึ่งท่านนะครับ ครับ เอาตากล้องพร้อมนะครับ ช้างจะรับอั่งเปา ช้างรับอั่งเปาจากผู้บริหารนะครับ มอบที่งวงช้างเลย อย่างนี้ครับ มอบให้กับโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ เอาปรบมือหน่อย ตุ้งแช่หน่อย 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 จัดไปมอบให้กับตัวแทนช้าง โลกของช้าง ตัวแทนช้างโลกของช้าง มอบที่งวง เอาตากล้อง ตากล้องถ่ายรูปนะครับ อ้าว อันนี้คือตัวแทนของช้าง โครงการโลกของช้างนะครับ อ้าว รับแล้ว ส่งต่อ อ้าว ตุ้งแช่หน่อย ตุ้งแช่หน่อย ครับ เจ้าหน้าที่ของเราทุกท่านร่วมถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ด้านหน้านะครับ จะได้บรรเลงเพลงสองเพลง ขอเชิญครับ คชอาณาจักรและโลกของช้าง ขอเชิญครับ ถ่ายรูปก่อน ขอเชิญ ขอเชิญนะครับ ขอเชิญ ขอเชิญครับ ขอเชิญ แล้วก็ท่านผู้บริหารจะมอบส้ม
ก็ย้อนว่าฮักเจ้าแฮงสิให้แสดงจั่งใด ที่อ้ายชวนไปหาหน่อไม้ก็พอได้ใกล้ได้แยง ฮักเจ้าบ่มีไผทอ
เอามา มาเล่นข้างหน้า ช้างมาโชว์ด้านหน้า มาเต้นด้านหน้า เต้นด้านหน้า คู่กับ
ไม้นำ
ดาวมงคลมา มาเยอะๆ เลย
เด้อคำแพง